การงานตรุษจีนที่เราได้จัดขึ้นที่ไอคอนสยามนั่นเอง
ตรงนี้นะคะพี่แบร์ ครับ 1 2 3 ครับ รู้ฮะ1 2 3ฮะ
ครับผมกับ
ค่ะ
The ICONSIAM ETERNAL PROSPERITY Chinese New Year
2 ครับได้ไหมอ่ะฉันตรงนี้ได้ปะ ร้อนแทน
Maybe you shoulder, right?
2024 นะครับผมเอาละครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราขอ
Yeah.
พิธีกรจะเลิกพูดกี่โมงเดี๋ยว
อนุญาต พัก ประชาสัมพันธ์กันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงหน้าขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะ ให้พิธีกรหยุดพูดก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค เริ่มได้
Hello,
5 4 3 2อ่ะค่ะ
2
วันนี้เป็นไงบ้างคะพญาหงส์และพญามังกรค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะย่ากับณเดชน์นะคะได้มาแต่งตัวสวยๆค่ะสำหรับไอคอนสยาม Eternal Prosperity ดีใจมากๆ
โอ้ ใช่
รู้สึกว่าโชว์ปีนี้แบบอลังการทั้งมังกรและหงส์ก็มีแบบการแสดงยิ่งใหญ่มากๆ ใครที่ผ่านมาแถวนี้อยากให้แวะมาดูกัน
ใช่
มี inner ความเป็น Chinese เข้ามาเลยไหมคะพอแต่งแล้ว
รู้สึกว่าวันนี้เราต้องแบบ embody ความสง่างามค่ะก็พยายามสุดๆ
อ๋อ พี่แบร์เป็นไงคะน่าจะแต่งจีนบ่อยๆ
ครับตะลึงในความสวยครับ
โอ้ย
กับเครื่องทรงที่สวยงามนี่มูลค่าแบบว่า เรียกว่าทองคำหลายหลายสิบกิโลหลายร้อยกิโลเลยนะฮะที่แบบว่าอยู่บนตัวพวกเราด้วยอะไรเงี้ยถือว่าเป็น
ว่าการแต่งงาน
สิริมงคลเฉลิมฉลองเทศกาลปีนี้อะไรเงี้ย ครับสนุกดีครับสนุกได้มีโอกาสได้เชิดมังกรนะครับผมมังกรที่ยาว 150 เมตร แล้วก็เป็นมังกรที่ออกแบบมาให้พัดเอาความร่ำรวยเงินทองเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบใบพัดอะไรเงี้
สาธุ
เมื่อกี้ระหว่างโจก็ขอพรอะไรยังไง
ย นะฮะ
อุ้ยต้องขอพรเหรอ
ไม่ขอ
ลืมเลย แล้ว
เอาใหม่
เอามาใหม่ อ่ะไอ้อวยพรตรุษจีนแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ ได้เลยฮะ
ค่ะก็ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ตรุษจีนปีนี้นะคะแบบได้อยู่กับครอบครัวได้ ความเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จจากทุกท่านเลยค่ะ
ครับผมก็ใครที่หวังอะไรไว้นะครับผมฝันอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังสมดังที่ฝันไว้นะครับแล้วก็พวกเราสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงเวลาตรุษจีนปีนี้
เย่อ่ะเป็นการออกงานในคู่ในรอบหลายเดือน
ใช่ตั้งแต่
กันนะ
ปีที่แล้ว นี่จะเป็นงานแรก
แฟนจีน
เป็นงานแรกเลยที่ได้มาทำงานด้วยกัน
ก็ถือว่าเป็นงานที่
เป็น แฟนๆก็ใจฟูได้เห็นอีเวนต์คู่สักที
ครับผม ดีครับ
จ้างได้ค่ะ
ติดที่คิวใครไม่ว่าง
ไม่มี
ไม่มี
ว้าว
แต่ว่า
ว่างเสมอครับผม
วาเลนไทน์นี้วางแผนยังไงบ้างเพราะว่าเราเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมือนแฟนๆรอดู moment แบบวาเลนไทน์ของคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมมาทำงาน
หนูก็ทำงานค่ะ
ถ่ายละคร แต่ก็เดี๋ยวกลับมาจากละครก็เดี๋ยวว่ากันอีก
มีเตรียมอะไรไหมคะพี่แบร์
ก็แบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วฮะ
พี่ย่ามีอะไรไว้ในหัวไหมคะ
รู้สึกว่าวาเลนไทน์มาไวจังปีนี้ ก็จริงๆน่าทำงานค่ะ
เสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมง
เจอกันนะคะวันนั้นน่ะ
อุ้ย
<laughs>
นี่บอกแอบแถวพ่อ
หลังงานเรามี
คะ
เลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
มี plan
ไม่รู้
โอ้ยรู้พี่แปนเลิกงานกี่โมงวันนั้นอ่ะ
ฮะ
4 ทุ่ม
อ่ารู้ด้วย
อ่ารู้ด้วย
รู้เขาถ่ายละครไง
ถ่ายละคร
อ๋อ
นั่นแหละ
จริงจริง
ขอดอกไม้
จริงจริงๆ เอ
เออเป็นดอกอะไรดีคะ
อ ได้ request ไหม
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
จริงๆพี่ย่าคาดหวังไหมเพราะว่าพี่แบร์เขาแบบ
จัดใหญ่ตลอดเลย
มีเซอร์ แต่ตลอด
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะมันก็จริงๆ Valentine's มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งค่ะ
ก็เป็นวันพิเศษด้วย
สายตาเราคาดหวังมากอะ
พี่แบร์ล่ะคะกดดันไหมคะกดดันไหม
ไม่คือ ไม่กดดันไม่กดดันเพราะว่าจริงๆเราก็ อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมันก็จริงๆมันก็ ทุกวันก็เป็นวันวาเลนไทน์ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าอาจจะเป็นโอกาสพิเศษที่เราสามารถแสดงความรักให้กับคนที่เรารักได้เช่นกัน
กดดันไหมแฟนๆคาดหวังรอดู moment เราอ่ะ
กดดันกดดันแต่ก็อย่ากดดันพวกเราจริงโดยเฉพาะพี่นักข่าวเนี่ย
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ๋อ
ลุ้นไงว่าปีนี้จะอะไร
รอดูรอดูรอดู
อ่ะถามถึงเมื่อวานที่โดนตกลงใครตกใครคะแบบน้องเกล
เกลไหมฮะ
อ๋อ
น่ารักมากเลยแค่14 โลเอง
แค่ 14 โล
ปวดแขน
แบบ
ไม่เมื่อยเลยใช่ไหม
ตอน
น่ารักมากน่ารักมากยังไม่เคยเล่นกับเด็กนานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแบบรู้สึกว่า2
คะย่าเออ
ชั่วโมงหายไปแบบนี้เลยแบบอ้าวดูนาฬิกาอีกทีโอ้ ผ่านไปไวมากน้องน่ารักมาก
ก็คือถ่ายรายการจบไม่กลับเล่นกับน้อง
ไม่กลับใช่แล้วก็แบบตลกมากตอนที่เหมือนแบบแม่ก็แบบบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปทำฟันแล้วนะแล้วก็หันไปบอกน้องเกลว่าแบบพี่อาต้องไปแล้วนะแล้วน้องก็แบบ
ไม่ให้ไป
ยังไม่ให้ไป
ไม่ไป
ตอนแรกเข้าเหมือน
เรียกว่าตอน
น่ารักมาก
เออ
อุ้มคือไม่รู้เลยใช่ไหมว่าแบบน้ำหนักเท่าไหร่
รู้สิ
รู้แล้ว
แต่ไม่หนักเลย
หนักสิ
หน้าเขาเหมือนไม่หนัก
ตอน
หนัก
อะ
นี้แขนเป็นไงตอนนี้
มาก แบบทำอย่างนี้แบบกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
เออ แต่เมื่อเราอุ้มเหมือนไม่หนักอ่ะจังหวะแบบ
เออ
เนี่ย
งัดขึ้นแบบ
ซื้อเพื่อนอยู่ค่ะ
อ๋
เพื่อนอยากให้อุ้มก็จะอุ้มถ้าน้องให้อุ้มอีกชั่วโมงก็ไหว
อ
เจอครั้งหน้าต้องอุ้มพายุกับสายฟ้าด้วย3
ตี
คน
ไม่เจองั้นพี่อุ้มใส่ผ้าพายุนะ
ได้
ตีสนิทอยู่นานไหมคะน้องจะยอมไม่อุ้ม
ก็ไม่นานนะ
ใช้วิธีอะไรใช้วิธีอะไร
พาเล่นอย่างเดียวค่ะพาเล่นอย่างเดียวค่ะใช่
คือหลายคนก็แซวว่าแบบไม่รู้ใครตกใครเหมือนเจ๊เกลก็
หนูตก
ตกพี่ย่าเหมือนกัน
ใช่พูดทุกวันว่าแบบคิดถึงน้องแล้วอยากกลับไปเล่น
แต่ว่าพี่ยาโดนตก
ตกค่ะ
จังหวะที่น้องเรียกว่าพี่ย่าเป็นไงฮะ
โอ้โหละลาย เป็นกองอยู่ที่พื้นไปเลย พี่ย่าแล้วพูดชัดด้วยนะแล้วไม่มีใครต้องบอกนะว่าชื่ออะไรน้องจำได้
โอ้ยขิง
อันนี้ขิง
อยากได้แบบนี้ไหม
อยากได้
อาจจะบอกทางโน้นค่ะ
พี่แบร์เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะพี่แบร์
ฮะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีจริงๆแล้วเด็กๆเขาเรียกว่าย่ามีเซนส์กับเด็กๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาถ่ายละครก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่มีฉากเข้ากับเด็กอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบต้องโดนเรียกไปหน้าเซตตลอดเพื่อให้แบบว่าไปควบคุมความประพฤติของเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วเด็กๆก็จะฟังพี่ย่าเวลาพี่ย่า
moment พี่ยาอุ้ม
เป็นหัวหน้าแก๊ง
พูดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
พี่ยาเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่เป็นหมด
ใช่
หัวหน้าแก๊งเด็ก เด็กมีแววหลายคนชมว่าเลี้ยงเด็กเก่ง
ใช่
อืม
ยอมรับเลย
ใช่ยอมรับ
ใช่
อืม
อือหือเพราะว่าเขาคงคิดว่าหนูเป็นหนึ่งในพวกมั้ง นี่ก็เล่นกับเก่งเลย
เล่น
เล่นกับเด็กเก่งหมด
เล่นกับเด็กเล่นกับเก่งเด็ก
ถ้าสมมติมีได้แบบอยากได้แบบน้องเกลไหมคะหรือ
โอ้ย of course
อ่า
เออ
น่ารักมากน่ารักแบบเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาด้วยเลย
พี่ณเดชน์ว่าไงคะ
พี่แม่ว่าไง
ฮะ
ที่เขาอยากได้แบบนี้
จริงๆย่าเขาแอบส่องน้องเกลมาตั้งแต่นานแล้วครับผมว่าอยากเจออยากเจออะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอจริงๆนะฮะ
มีหลายคนอิจฉามาก
เขามาอวดว่าไงเขามาขิงเราว่าไง
ก็แบบส่งรูปมาให้ดูอะไรเงี้ยครับ happy
ปีอาจจะมีโอกาสได้เจอน้องอยู่ไหมคะ
ไม่รู้ ขอเป็นพี่เลี้ยงก็ได้หนึ่งวัน
อยากมีเร็วๆเลยไหมอยากมีเป็นของตัวเองเร็วๆเลยไหม
ไปถือกระเป๋าให้ค่ะ ไม่เล่นกับของคนอื่นได้ค่ะ
<laughs> ยังไม่รีบ
เล่นกับ ลูกกับ
ครับ
เล่นกับลูกของคนอื่นก่อนได้ค่ะ ยังไม่รีบยังไม่รีบ
อัปเดตหน่อยได้เลิกยังถามคำถามเดียวเลย
ตอบไปแล้ว
เผื่อมีอัปเดต
จริงๆก็ที่บอกไปก็น่าจะเลื่อนไปเป็นช่วงประมาณปี
ปีหน้า
68เนาะปีหน้าอะไรเงี้ยคือมันก็ด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็เราอยากที่จะแบบ แบบทุกอย่างให้มัน perfect จริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่อง อะไรที่ภาพเราที่วาดฝันเอาไว้อะไรเงี้ย
มีอะไรคืบจากวันนั้นหรือยัง มีอะไรคืบหน้าจากวันนั้นยัง
จริงๆก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับคุยกันอยู่เรื่อย
แต่ก็ยังไม่ได้เคาะวันใดๆสถานที่ใดๆ
ๆยัง
ถามถึงละครพี่ย่านิดนึงจะลงแล้ว <laughs> ขอเข้าละครหน่อย
ค่ะ ปิดกล้องตั้งแต่ปีที่แล้ว
กลับที่มา
แต่ว่ายังไม่ได้ on air ซึ่งย่าเองก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามีนานี้จะได้ดูกันแล้วจนกว่าจะได้รักกัน ก็เป็น comedy แบบ comedy romance ก็ เชื่อว่าคนดูแล้วน่าจะแบบเกิดรอยยิ้มได้
เขาเสียงข่าวลือว่า
ฮา
love scene ดุมาก
ก็ ในช่วงเวลานั้นน่ะ
ไอ้ผมรู้หมดเขาเล่าให้ฟังหมดรู้
ใช่อ่านบทกับณเดชน์นะคะแบบ
ครับเขาก็บอกอยู่
ก็บอกว่าแบบ เพราะว่า เพื่อนแล้วแบบโตแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราจะเต็มที่อะไร ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นคือตอนที่คิมกับพี่แบร์ก็ถ่ายด้วยกัน แล้วเราก็ขิงกันไปขิงกันมา
ใช่ ไปดูแล้วของทาง
ทางมีนะ
ใครกว่าเออ
พี่นก น่าจะหนัก
น่าจะ
นะ
แต่ว่าเขาบอกเป็นแบบ
มันคือชีวิตจริงค่ะหมายความว่าแบบคนที่เขาเป็นคู่กันไปแล้วแต่งงาน
อ้าว
อุ้ย spoil เฉยๆเลย
spoil แล้ว
หลุด
ค่ะมันคือแบบชีวิตจริงมากๆชีวิตจริงมากๆก็แบบมีความแบบครอบครัวเบาๆก็เลยอาจจะแบบมีหลายขั้นตอนในการ Love Scene ค่ะ
อยู่ก็บอกอยู่ชอบตรงนี้นี่
ใช่แบบ
เรียวมาก
บทดีค่ะ บทดีค่ะ แสดงแบบ cast ลงตัวมากๆก็ฝากด้วยค่ะจนกว่าจะได้รัก
พี่แบร์ดูไหวไหมคะคิดว่าดูไหวไหม
นะ ต้องดูครับ
เพราะว่า
แล้วก็ต้องดูผลงาน ของแฟนตัวเอง
ขอไม่ดูด้วยกันนะ
ฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไม
ขอไม่ดูด้วย
เธอเหรอ
อ่ะ
กันนะ
ทำไมอ่ะเขินเนาะ
เขิน
คิดไหมว่ามันจะขนาดไหนอะไรเงี้ย
จริงๆอะพอเห็นภาพอยู่ครับ พอเห็นภาพอยู่แต่ว่าคือประเด็นหลักมันคงไม่ได้แบบอะไรที่มันรุนแรงมันจะแบบไม่เหมาะสมอะผมว่ามันเป็นไปตาม story มันเป็นไปตามเรื่องอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอะไร ที่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งผมว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันเป็นสุดท้ายมันจะ turn ไปเป็น comedy แล้วมัน turn ไปเป็น รักโรแมนติก เฮ้ยพูดไปหมดเลย
อุ้ย
เขาอ่านบท
มันเล่นเอง
เปล่า
เป็นคู่ซ้อม
ก็คือเหมือนตามบทแหละเนาะไม่มีมากกว่านี้พี่แบร์รู้ละถูกไหม
ใช่อ่ะ
มีเติมหน้าเซตไหมมีเติมหน้า
มีมากกว่านี้มีมากกว่านี้อีกไหม
มันจะมีมากเกินบทเลย
เซตไหมมีพี่นุกเติมหน้าพี่อาร์เติมหน้าเซตไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าแค่เหมือนแบบสถานที่มันไม่อำนวยในการขยับแค่นั้นเองค่ะก็แบบมีปรับนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มาก ไปดูกันนะคะ
แต่พี่แบร์ดูได้เนาะ
ดูได้สิครับ
มีข่มอะไรพี่หมากไว้ไหมคะ
ผมเหรอไม่คมผมทำไมอ่ะ สนุกดีครับเวลา
อ่า
ก็มีโอกาสได้ไปกองพี่อาร์ตเหมือนกันครับแล้วก็ดีครับดีน่ารักเล่นกันน่ารักมากน่ารักมาก
ไปดูสถานการณ์หรือไปทำอะไรคะ
ไปเล่น
ไปเล่นเฉยๆครับ
อะไรของพี่แบร์ใจถังเจ้าก็นุ่มน้อยห่มน้อยเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยครับในขังเจ้าก็ตอนนี้ก็
ไม่ค่อยใส่เสื้อ
ไม่ค่อยได้ถอดเท่าไหร่ ก็ดีครับถ่ายกันก็ ประมาณ 70% แล้วใกล้แล้วใกล้ปิดแล้วแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้องพายนะครับก็ดีใจเหมือนกันที่ทำงานกับน้องแล้วก็ เรื่องก็เป็นค่อนข้างแฟนตาซีครับมีเวทมนต์มีอาคมอาถรรพ์อะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครชอบก็เดี๋ยวรอดูสนุก
ยังมีให้ติดตามมีคู่จะมีอะไรคู่อีกไหมคะจะได้เห็นผลงานคู่กันไหม
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้มีลิขิตรัก
ไม่สวย
อ๋อรีรัน
ลีลาลีลาลีลา
คิดรักรีรัน
ใครที่คิดถึงงานคู่
ฝากด้วยค่ะ